เรื่องน่ารู้ของอสุจิมันมีอะไรบ้าง อะไรที่เป็นสัญญาณบอกโรค วันนี้หมอเขมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหมอเขมนายแพทย์พันศักดิ์เมืองโคลองศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับ วันนี้หมอเขมจะมาเล่าสรุปแบบกระชับให้ฟังเลยนะครับสำหรับเรื่องน่ารู้ของตัวอสุจิ ว่าอสุจิของเราเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง เมื่อไหร่เนี่ยที่มันเป็นสัญญาณบอกโรคของตัวอสุจิ ฟังคลิปเดียวจบรู้เรื่องแน่นอนนะครับ อันดับแรกหมอต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าตัวน้ำเวลาเราหลั่งออกมาหรือที่เรียกว่าน้ำอสุจิแต่ละครั้งเนี่ยที่จริงนะครับส่วนประกอบหลักๆของมันแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัวอสุจิหรือที่เราเรียกกันว่าสเปิร์มนั่นเองซึ่งสเปิร์มเนี่ยมันจะเป็นส่วนน้อยมากๆเลยนะครับของน้ำที่เราหลั่งออกมาแต่ละครั้งส่วนประกอบที่เยอะจริงๆเนี่ยมันคือส่วนที่สองนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าน้ำหล่อเลี้ยงตัวอสุจินั่นเองซึ่งน้ำหล่อเลี้ยงเนี่ยมันประกอบไปด้วยสารและก็แร่ธาตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังกะสีนะครับกรดซิตริกหรือแม้แต่น้ำตาลฟรุกโตสต่างๆโดยการหลั่งออกมาแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้ามันเป็นการหลั่งที่ปกติมันจะต้องประกอบด้วยน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า ซีซี และตัวอสุจิเนี่ยมันจะออกมาเกินหนึ่งร้อยล้านตัวเลยนะครับโดยเวลามีเพศสัมพันธ์จริงๆเนี่ยแล้วเรามีการปล่อยตัวอสุจิเข้าไปในช่องคลอดของฝ่ายหญิงนะครับตัวอสุจิเนี่ยมันสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับภายในช่องคลอดซึ่งน้องอสุจิเนี่ยมันต้องพยายามเดินทางนะครับจากบริเวณช่องคลอดเนี่ยเข้าไปถึงมดลูกและเดินทางเข้าไปปฏิสนธิกับไข่เลยนะครับเพราะฉะนั้นจากเป็นร้อยล้านตัวเลยเนี่ยกว่าจะเข้าไปถึงจริงๆก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะนะครับอันดับต่อมาที่ควรรู้นะครับสีอสุจิเนี่ยมันสามารถที่จะบอกอะไรถึงความผิดปกติของเราได้บ้างอันดับแรกเลยสีปกติเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับมันเป็นสีขาวขุ่นปนๆเทาๆหน่อยอันเนี้ยไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับแต่ถ้าคุณเริ่มมีอสุจิสีปนแดงนะครับเป็นน้ำตาลแดงๆหรือเป็นปนเลือดออกมาหรือปนชมพูเนี่ยอันนี้คือน่าห่วงแล้วนะครับภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่า ฮีมาโตสเปอร์เมียซึ่งภาวะนี้เนี่ยมันอาจจะมีเลือดปนมากับอสุจินะครับเป็นได้หลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีการอักเสบติดเชื้อบริเวณต่อมลูกหมากหรือถุงเก็บอสุจิก็ตามหรือบางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์แบบรุนแรงนะครับหลอดเลือดฝอยบริเวณนั้นเนี่ยมันแตกมันก็อาจจะมีเลือดปนออกมาได้แต่ถ้าใครนะครับที่มีภาวะเลือดปนออกมานานๆอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะมันอาจจะสัมพันธ์กับภาวะมะเร็งในถุงเก็บอสุจิหรือมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้นะครับอันดับสามคนที่เป็นสีปนเหลืองหรือปนเขียวๆนะครับอันนี้มันอาจจะเป็นสัญญาณก่อโรคบางอย่างนะครับเช่นบางคนเนี่ยเป็นภาวะดีซ่านอาจจะมีอสุจิปนสีเหลืองมานะครับหรือบางคนเนี่ยมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับไปมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันมาแล้วมีสีอสุจิเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆหรือบางคนเนี่ยมีกลิ่นออกมาด้วยอันเนี้ยรีบเข้าไปพบคุณหมอเลยนะครับคุณน่าจะมีการติดเชื้อแล้วกับอีกหนึ่งคำถามนะครับที่มีคนถามเข้ามาบ่อยคือถ้าอสุจิที่มีลักษณะข้นหรือใสแบบไหนที่มันดีกว่ากัน ถ้าตอบเนี่ยหมอก็ต้องตอบเลยนะครับว่าข้นเนี่ยอาจจะดีกว่าเพราะมันเป็นลักษณะแบบปกติแต่ในคนที่มีสีอสุจิที่มันใสมากขึ้นเนี่ยบางคนนะครับจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเราสีข้นขุ่นมากกว่านี้ทำไมเดี๋ยวนี้สีมันใสมากขึ้นอาจจะอธิบายได้จากบางสาเหตุนะครับเช่นช่วงนี้คุณมีการสร้างอสุจิที่มันลดลงนะครับมันเลยทำให้สีอสุจิเนี่ยดูไม่ขุ่นเหมือนเดิมหรือบางคนที่เจอกันบ่อยๆนะครับคือมีการหลั่งที่บ่อยเกินไปบางคนเนี่ยทั้งวันนะครับปล่อยมาสองรอบสามรอบสี่รอบบางครั้งน้ำเนี่ยมันสร้างมาไม่ทันมันเลยทำให้น้ำเนี่ยดูใสกว่าปกตินะครับหรือน้ำอาจจะดูน้อยกว่าปกติด้วยหรือปัจจัยอื่นๆเล็กๆน้อยๆก็มีผลได้นะครับความเครียดฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไปสภาพแวดล้อมต่างๆพวกนี้มันอาจจะมีผลเล็กน้อยนะครับสุดท้ายเลยนะครับเมื่อไหร่ที่เราควรจะต้องไปทำการตรวจอสุจิส่วนใหญ่เนี่ยจะแนะนำให้ผู้ชายเข้าไปตรวจอสุจินะครับเวลาเรามีภาวะมีลูกยากนะครับซึ่งการที่จะเข้าเกณฑ์มีลูกยากเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอยู่บางข้อนะครับอันดับแรกเลยคือคุณต้องไม่มีการคุมกำเนิดใดๆนะครับและต้องมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอโดยไม่คุมกำเนิดเป็นระยะเวลาอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับและยังไม่มีลูกสักทีเนี่ยอันเนี้ยก็เข้าข่ายว่ามีบุตรยากแล้วนะครับแนะนำให้เข้าไปตรวจทั้งฝ่ายชายทั้งฝ่ายหญิงเลยนะครับฝ่ายชายอาจจะมีปัญหาเรื่องสเปิร์มผิดปกติหรืออาจจะเป็นฝ่ายหญิงก็ได้นะครับที่มีปัญหาเป็นไงกันบ้างครับพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วนะครับของเรื่องตัวอสุจิของเราว่าแบบไหนเนี่ยมันมีปัญหาแบบไหนถึงเรียกว่าปกติถ้าใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวหมอมาตอบให้ฟังแล้วเจอกันครับ